ครับสวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้มิสเตอร์ชลมีกล้วยไม้ครับโคตรกล้วยไม้ใหญ่ๆกอสวยๆแบบนี้นะเนี่ยกอนี้นะ เอ่อเป็นกล้วยไม้ช้างนะครับช้างช้างส้ม ช้างแดงช้างเผือกช้างกระช้างพลายไซส์สวยๆไซส์ใหญ่ๆแบบนี้หาไม่ได้นะครับในราคาพิเศษครับนะครับหนึ่งกอนี้รับไปเลยนะครับ เอ่อ โหสองสี่หกแปดถึงประมาณสิบคู่ใบนะครับเรียกว่าเลี้ยงมาจนเติบใหญ่ดูแลอย่างดีนะครับราคา สองพัน บาทรวมจัดส่งครับ หากท่านใดสนใจ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สาม สอง แปด หก หนึ่ง ครับ ไลน์ ไอ ดี ซี เอช โอ เอ็น สอง สอง สาม สอง ทักเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ สองพัน บาทครับด่วนมีจำนวนจำกัด หลายท่านสอบถามมานะครับอยากจะได้ว่านหางช้างหรือว่านเพชรหึงนะครับ วันนี้มิสเตอร์ชลมีโปรโมชั่นดีๆครับว่านเพชรหึงละ สี่สิบ บาทครับจัดไปครับนิ้วแบบนี้เลยนะครับ ก็ในราคากันเองครับเพียงแค่นิ้วละสี่สิบบาทนะครับ นะครับนิ้วละนะครับพร้อมไปปลูกเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ ว่านเพชรหึงนะครับเป็นกล้วยไม้ที่มิสเตอร์ชล เเคยทำคลิปไปนะครับมาอีกแล้วครับโปรโมชั่นกล้วยไม้นิ้วนะครับ สวยๆเลยต้นกำลังงามนะครับเป็นกล้วยไม้นิ้วพวกตระกูล มอคคาร่านะครับไม้ไม้นิ้วไซส์สวยๆนี่หายากนะครับแล้วก็พวก Vanda ใบล่องนะครับลูกของมิสโจคิมนะครับ ออกดอกออกมานี่สวยๆทั้งนั้นส่วนเจ้า มอคคาร่าเนี่ยเราก็จะมี สองสายพันธุ์ให้เลือกนะครับเป็นสายพันธุ์ สีขาวแล้วก็สายพันธุ์สีแดงนะครับซึ่ง โปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้ครับ มีเพียงมิสเตอร์ชลเท่านั้นนะครับในราคาพิเศษนะครับ นิ้วละ บางคนบอกนิ้วละไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรก็คือต้นละนะครับเนี่ยต้นละยี่สิบห้าบาทค่าส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ เป็นไม้นิ้วสวยๆเลยครับดอกสวยๆงามมิสเตอร์ชลขึ้นรูปไว้ที่มุม จอนะครับ มาอีกแล้วครับ มาตามคำเรียกร้องครับหลายๆท่านบอกว่าอยากจะได้ รองเท้านาลีโปรโมชั่นดีๆครับรองเท้านาลีร้อนๆเลยครับเนี่ย เพิ่งออกดอกบานสะพรั่งครั้งแรกนะครับที่ช่อแรกสีสันยังให้ไม่เต็มที่ครับเนื่องจากว่าเขาบาน ครั้งแรกนะครับ ก็เรียกว่าอยู่ในกระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่น้ำหนักประมาณรวมๆสองโลครึ่งถึงสามโลประมาณนี้นะครับ ราคาพิเศษ เรียกว่าหาซื้อที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับสเปคแบบนี้นะครับรองเท้านาลีแบบนี้เหลืองกระบี่นะครับ ราคาขั้นต่ำก็ต้องมี เจ็ดแปดร้อยถึงพันอัพนะครับแต่วันนี้มิสเตอร์ชลราคาแบบนั้นไม่ขายครับ ถือว่า ช่วยเหลือชาวสวนนะครับ ราคาพิเศษครับจัดไปครับกระถางนี้ห้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งครับ ด่วนครับมีจำนวนจำกัด วันนี้มิสเตอร์ชลมีโปรโมชั่นดีๆไม้เด็ดๆมาอีกแล้วครับสำหรับแฟนๆฟาแลนออฟซิสครับแต่ไม่ใช่ฟาแลนออฟซิสธรรมดาครับ เป็นฟาแลนออฟซิส มาจากต่างประเทศนะครับมาจากไต้หวันนะครับเป็นใบด่างนะครับเดี๋ยวมาชมกันว่าสวยงามขนาดไหน นี่ครับ ใบด่างครับ ต้นสเปคไซส์ขนาดนี้นะไม่มีแอปนะครับแบบนี้เลยนะครับ ราคา หกร้อยบาทนะครับ ราคาพิเศษโปรโมชั่นหกร้อยบาทจากราคาใบด่างแบบนี้ราคา เป็นพันนะครับมิสเตอร์ชลจำหน่ายในราคา หกร้อยบาทนะครับจัดไป เป็นฟาแรนนอปซิสที่สวยงามมากๆนะครับ ต้น สง่านะครับใบด่างนะครับ มีจำนวนจำกัดครับ หกร้อยบาทฟาแรนนี้มิสเตอร์ชล อยู่ ท่ามกลาง แปลงกล้วยไม้ไม้นิ้วนะครับมีโปรโมชั่นดีๆครับตัวนี้ครับ เป็นแกรมมาโตฟิลัมนะครับอ ดอกเขียวนะครับหรือดอกเหลืองอมเขียวนะครับ เป็นไม้นิ้วนะครับ มิสเตอร์ชลจัดจำหน่ายนะครับ ในราคาพิเศษครับ นิ้วละนะครับ สามสิบบาทนะครับจัดไปนะครับ ถือว่าซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกันนะครับ ก็นิ้วละสามสิบบาทนะครับ ก็รบกวนนะครับ ขั้นต่ำสัก สิบนิ้วนะครับ ก็ เป็นไม้ที่สวยงามมากๆช่อยาวมิสเตอร์ชลเคยทำคลิปไปแล้วนะฮะ ก็ถ้าสงสัยว่าดอกเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมิสเตอร์ชลจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ เป็นลิงก์ของต้นไม้ต้นนี้นะครับเป็นแกรมมาโตฟิลัมนะครับดอกเขียวเหลืองนะครับสวยงามมากช่อยาวมากๆครับนี่ หลายๆคนกำลังมองหากล้วยไม้นะครับเป็นกล้วยไม้นิ้วนะครับ ซึ่งกล้วยไม้นิ้วตัวนี้เป็นกล้วยไม้นิ้ว เหลืองจันทร์นะครับซึ่ง ก็เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ออกดอกเก่งออกดอกเก่งไม่เก่งอย่างไรดูนี่ครับขนาดเป็นไม้นิ้วเขายังออกดอกให้เราเชยชมเลยนะครับเป็นเหลืองจันทร์ตา จะว่าตาดำก็ไม่ใช่นะครับเป็นตาสีออก น้ำตาลน้ำตาลนะครับซึ่งสีสันออกพัฒนาสายพันธุ์ออกมาไม้ชุดนี้นี่ ขอโทษทีเหลืองจันทร์ที่แปลกนะครับเป็นเหลืองจันทร์ที่สีออกโทนสีส้มนะครับ แล้วก็เอ่อเป็นอะไรที่ สวยงามมากๆเวลาที่ออกดอกกอใหญ่ๆนะครับ ก็สเปคที่ส่งไปจะเป็นสเปคนี้นะครับ เอ่ออันนี้เป็นเพียงตัวอย่างครับต้นเล็กนิดเดียวออกดอกแล้วในราคา นิ้วละห้าสิบบาท ครับ โปรโมชั่นกล้วยไม้ช้างไซส์สวยๆมาอีกแล้วครับ ช้างการ์ตูนครับ ตัวนี้ มีโอกาสลุ้นเป็นช้างประหลาดนะครับช้างประหลาดซึ่งหายากมากๆนะครับหลายๆต้นเนี่ย เอ่อเป็นการ์ตูนแต่ลายน้อยนะครับดอกพื้นขาวนะครับเขาเรียกว่าช้างประหลาดก็มีถ้าฟุกเจอนะ มิสเตอร์ชล จัดจำหน่ายในราคาต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับนี่ต้นบัลเริ่มแบบนี้ราคาเรียกว่าช้างการ์ตูนหรือลุ้นช้างประหลาดแบบนี้ นะ หาไม่ง่ายครับราคาไซส์ใหญ่ๆนี่ไซส์ใหญ่กว่าฟุตนี่ดูศอกของมิสเตอร์ชลนะไซส์ขนาดนี้นะครับ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ สองต้นขึ้นไปฟรีจะส่ง มาอีกแล้วครับโปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับแฟนพันธุ์แท้ช้างนะครับมิสเตอร์ชลมีช้าง ชุด สามต้นนะครับ สามต้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างต้นแรกครับนี่ครับเป็นช้างการ์ตูนตัวที่มิสเตอร์ชลเอามาจำหน่ายนะครับตัวนี้มีลุ้นช้างประหลาดด้วยนะครับซึ่ง ต้นใหญ่จริงๆนะครับตัวนี้ครับตัวแรกนะครับ ตัวที่สองครับเป็น ช้าง พลายนะครับ ซึ่งไม้ไซส์แบบนี้เลยไม่มีแอปนะครับตัวที่สามครับ เป็นช้างส้มนะครับส้มตัวนี้ ไซส์ขนาดนี้นะครับสีจี๊ดจ๊าดทรงสวยนะครับเป็นช้างส้มนะครับนี่ สามต้นนี้นะครับสามต้นนี้ เอาไปเลยนะครับสามต้นนี้จัดไปเลยนะครับหนึ่งชุด แบบนี้ นะ ในราคา สี่ร้อยบาท แฟนๆ เอื้องสายสวยๆนะครับห้ามพลาดวันนี้มิสเตอร์ชลมีโปรโมชั่นดีๆมาจำหน่ายครับ กล้วยไม้นิ้วสภาพสเปคแบบนี้เลยครับนี่เอื้องสายไม้นิ้วนะครับสภาพสเปคแบบนี้บางตัวออกดอกแล้วนะครับ ในราคาสุดประหยัดครับสิบนิ้วราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ สภาพสเปคแบบนี้เลยนะครับประกอบไปด้วยสี่สายพันธุ์นะครับตัวที่หนึ่งคือสายหลวงใต้นะครับ นี่ออกดอกแล้วแบบนี้ครับสายหลวงใต้นะครับนี่ นะครับตัวที่สองจะเป็นเอื้องข้างชมพูนะครับนี่นะครับตัวที่สามก็จะเป็นเอื้องข้างเผือกนะครับ นะครับเอื้องข้างเผือกตัวที่สี่ก็จะเป็นลูกผสมสายหลวงนะครับจัดไปครับ สี่ สายพันธุ์สิบนิ้วสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ปลูกกล้วยไม้แล้วไม่งาม ปลูกกล้วยไม้แล้วค่อยๆโทรม วันนี้มิสเตอร์ชล มี ผลิตภัณฑ์ดีๆมาบอกกล่าวกัน เป็นอาหารกล้วยไม้ ของมิสเตอร์ชล สำหรับแฟนๆหลายๆท่านนำไปใช้แล้ว ติดอกติดใจ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งครับที่เป็นตัวช่วยสำหรับผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ เพราะว่า อาหารกล้วยไม้ โดยเฉพาะอาหารกล้วยไม้ชนิดน้ำ ถือว่ากล้วยไม้สามารถนำไปใช้ได้ ทันทีทั้งทางรากและทางใบ จะทำให้กล้วยไม้ฟื้นตัวได้เร็วนะครับ แล้วก็ ให้ดอกได้อย่างสม่ำเสมอ วันนี้มิสเตอร์ชลจัดจำหน่ายในราคา ขวดละ สามร้อยบาท หลายๆท่านปลูกกล้วยไม้แล้วไม่งาม สาเหตุหนึ่งเป็นเพราะรากไม่มีรากไม่เดิน มิสเตอร์ชลมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาจำหน่ายครับวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์กระตุ้นรากกล้วยไม้ดีรูทนะครับสูตรใหม่ สี่ร้อยห้าสิบบาท สองเอ็กซ์ มีความเข้มข้น สอง เท่า ก็เป็นผลงานนะครับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะครับฉีดดีรูทผสมเข้าไป ในน้ำและอาหารที่ให้ตามปกติปรากฏว่ารากมาเพียบ ก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะครับสำหรับผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ ที่อยากจะเห็นความเจริญเติบโตของกล้วยไม้นะครับอันนี้ก็แค่เอามาแปะวางไว้เฉยๆนะครับฉีดดีรูทเข้าไปดูครับรากนี่มากันเติมเกาะไม้ที่เราปลูก ถือว่า เป็นอะไรที่สุดยอดครับวันนี้ก็เป็นอีกผลงานนะที่เราได้พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้จริงใช้ได้ผลจริงนะครับ ก็ดีรูทครับ ก็อัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับก็จะอาจจะดูแปลกตาแปลกหูหน่อยเพราะว่า เป็นการรวมเอา โปรโมชั่น ที่มิสเตอร์ชลนะครับนำเอากล้วยไม้มาจำหน่าย ในรอบเรียกว่าหลายเดือนแหละก็เป็นโปรโมชั่นนะครับมารวบรวมเอาไว้มีหลายๆท่านสอบถามอยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้างที่จัดโปรโมชั่นก็จัดไปเอาสำหรับต้นนี้ครับเป็นเหลืองจันทบูรณ์พันธุ์แท้นะครับซึ่ง เอ่อเหลือไม่เยอะแล้วครับเป็นไม้ที่จำหน่ายจ่ายแจกขายดีมากๆนะ ก็เป็นไม้กออยู่ในกระถางสามนิ้วครึ่งปลูกเลี้ยงง่ายนะครับมีแฟนๆหลายๆท่านซื้อไปไม้เบอร์นี้โอ้โหออกดอกมานี่มันเพิ่งหัดออกดอกช่อแรกนะครับก็ดอกใหญ่เหลือเกินในราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับปลูกเลี้ยงง่าย โตไวนะครับ ก็ สำหรับ กล้วยไม้ที่เรียกว่าเป็นอมตะติดลมบนนะครับก็น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้แหละครับ ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับเรียกว่าผลิตออกมาเท่าไหร่เนี่ยจำหน่ายจ่ายแจกหมดนะกล้วยไม้ตัวนี้เป็นลูกผสมระหว่างเอื้องสายแสดกับเหลืองจันทบูรณ์เหลืองจันทร์ซันไลท์นะครับเป็นเบอร์ปั่นตานะครับซึ่ง เป็นไม้ที่ สวยงามมากๆดอกใหญ่นะสีเข้มนะครับก็ยังมีอยู่นะครับ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายและก็โตเร็วแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ไม่ค่อยจะมีดอกเท่าไหร่นะครับก็ขายในราคากันเองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดไปนะครับก็มีสองสเปคนะครับสเปคเกาะตอนะครับกับสเปคอยู่ในกระถางแบบนี้นะครับ ก็ นำมา จำหน่ายจ่ายแจกกันนะครับ อ่ะส่วนเบอร์นี้ครับเป็นเบอร์ ฮอตเบอร์ฮิตนะติด ติดเทรนด์แล้วครับ เป็นอะไรที่ จำหน่าย ดีมากๆนะครับเพราะว่า หนึ่งละทรงต้นสวยนะครับสองเลี้ยงง่าย สามออกดอกเรียกว่าชมความงามของดอกนี่ยาวนานมากนะครับเป็นลูกผสมมาวิ่งกับฟาแลนนะครับช่วงนี้ก็ กำลังสวยเลยนะครับมีไม่เท่าไหร่ครับมีประมาณสัก ยี่สิบกว่ากระถางที่เหลืออยู่ครับ ราคาสองร้อยบาทครับจัดไป นี่ครับรูปดอกของเขานะออกมาก็จะเป็นสไตล์นี้เป็น ลูกผสมระหว่างมาวิ่งกับฟาแลนอีกเบอร์หนึ่งที่น่าสนใจ นะครับ ก็ เป็น เขากวางอ่อนนะครับซึ่งก็จะมี ดอกอยู่หลากหลายสไตล์นะครับซึ่งก็เป็นไม้เมล็ดนะครับซึ่งเป็นไม้ป่าธรรมชาติสายพันธุ์แท้ๆเลยนะครับก็นำมาวางจำหน่ายกันนะครับ สวยๆเลยนะครับก็เลือกซื้อเลือกหาไปปลูกไปเลี้ยงกันสำหรับคนที่ชอบไม้พันธุ์แท้ครับสองร้อยบาทครับจัดไปเลยนะครับบางต้นอันนี้เป็นสายเลือดที่เป็นสายเลือดผ่านลูกผสมแล้วนะครับซึ่ง ก็ฟอร์มดอกก็จะไม่เหมือนไม้ป่านะครับก็มีราคาสองร้อยบาทเช่นกันครับ อันนี้ก็จะเป็นแคทริยาเป็นไม้ปั่นตาครับเบอร์นี้ เรียกว่าออกดอกมานี่การันตีครับเพราะว่าเป็นไม้ปั่นตาเนี่ยมันจะเหมือนกันเกือบทุกต้นนะครับก็เป็นสตาร์ออฟสยามเบอร์นี้นะครับซึ่ง ต้นนิดเดียวออกดอกแล้วครับ จัดไปอันนี้ก็จะเป็น ตระกูลม้าบินนะครับซึ่งก็เป็นอีกเบอร์หนึ่งซึ่ง กำลังได้รับความนิยมนะครับต้นก็พอใช้ได้สวยเหมือนกันนะครับ ก็มีจำหน่ายอยู่แต่มีไม่กี่ต้นนะครับอันนี้ก็สองร้อยบาทเช่นเดียวกัน นะ ก็เป็นอะไรที่บางทีช่วงนี้ฤดูการออกดอกของเขาเลยอันนี้ก็ไวโอเรนเซียนะครับสวยๆเลยนำมา ปลูกมาเลี้ยงเนี่ย เอ่อเลี้ยงง่ายครับไม้พวกนี้ มันจะง่ายกว่าพวกฟาแลนนะก็เป็น พวก ตระกูลใกล้เคียงแหละครับเขาเรียกไวโอเลเซียนะ บางตัวนี่ก็จะเป็นสีลักษณะ two-tone แบบนี้นะครับ สวยๆออกมาไม้เบอร์นี้สองร้อยบาทเช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็จะเป็นบลัสซาวาร่าเป็นไม้พันธุ์แท้นะครับ ไม้หายาก ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยสอบถามเข้ามาว่ายังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ไหมอ่ะก็ยังพอมีนะครับ ซึ่งก็เป็นไม้ที่สวยงามมากๆนะครับ ก็เป็นตระกูลใกล้เคียงกับพวกแคทริยาเนี่ยแหละครับ ก็นำมาผสมพันธุ์แคทริยาก็ติดเหมือนกันนะครับเอ่ออีกตัวนึงครับที่เป็นไม้ที่เรียกว่าน่าสนใจนะครับ เป็นตระกูลกุหลาบนะครับ เป็นบางกอกซันเซ็ตนะครับ ผสมกับเจ้ากุหลาบเหลืองโคราชนะครับ ดอกออกมานี่สวยที่สำคัญไม้เบอร์นี้เป็นไม้หอมนะครับ หอมฟุ้งเลยแหละ เวลาออกดอกนี่หอมแต่ไกลเลย ก็ราคาช่วงนี้ไม่มีดอกก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับจัดไป ส่วนตัวนี้ครับกุหลาบโกกิเริ่มเข้าฤดูออกดอกของเขาแล้ว แต่ไม้เนี่ยเพิ่งจะหัดออกดอกนะครับ เป็นปีแรกครับ บางต้นก็ยังไม่ออกนะเป็นไม้รุ่นนะครับ เอาไปเลี้ยงปีหน้าเนี่ยก็ได้เห็นดอกแล้ว มิสเตอร์ชลก็จัดจำหน่าย เรียกว่าอ้าวแฟนแบรนด์บอกว่าอย่าให้แรงนักนะ จัดไปครับอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม้ไม่มีดอกนะไม้รุ่นแบบนี้สภาพสเปคตามที่เห็น ก็สำหรับอัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้ก็มีไม้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ สัปดาห์นี้ก็จะเน้นไปทางโปรโมชั่นเพราะหลาย ๆ ท่านบอกว่าอยากจะดูโปรโมชั่นกล้วยไม้ก็รวบรวมโปรโมชั่นกล้วยไม้นะมาบอกเก้า เก้าสิบกันนะครับก่อนจากกันครับ อัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์นะครับ ก็ขออำลาไปด้วยเจ้ากุหลาบโกกิสวยๆต้นนี้นะครับ ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม พบกันใหม่ อี พี หน้า มิสเตอร์ชลอัปเดตจะมาอัปเดตอีกในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ